จากความเดิมตอนที่แล้วร่าง Mega Shiny เลซดอนสุดเท่หรือแม้แต่ร่าง Primal กาวดอนสุดยักษ์ ทั้งไดโนเสาร์แห่งถ้ำน้ำแข็งในตำนานและการจับมังกรด้วยบอลลูกเดียวเนี่ยนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่บอกเลยว่า EP นี้เนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยทั้งการพยายามต่อสู้และจับเมลตัน shiny ร่างแรกของเกงก้า หรือแม้การเกิดเทพอย่างซุยคูนที่เกิดใน Ancient City เนี่ยนะบินขึ้นไปยังจุดสูงสุดของฟากฟ้าและจับโฮโอลงมา หรือแม้แต่เทพเจ้าบนฟากฟ้าที่อยู่บนอวกาศแต่กลายว่าโมเดลดันไม่โหลดซะงั้นน่ะถ้าหากพร้อมจะไปดูคลิปแล้วล่ะก็จับเอวผมไปแน่นๆแล้วเราก็ไปเลยแล้วกันนะ Let's go ตอนที่3ได้เวลาเอาจริง เริ่มต้น part 3ด้วยการ craft บอลเลยแล้วกันอุตส่าห์เก็บมาตั้งเยอะ
Quick Ball
เอาจริง craft มาเกินไปไหมเนี่ย
บอลประมาณนี้มันน่าจะไหวไหมเอาจริงที่เรามี Legendary Shard ด้วยหนึ่งซึ่ง มันต้องใช้ Echo Shard ซึ่ง Echo Shard มีคาตานะด้วยเหรอ เอ๊ะ
พอผมเห็นคาตานะเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมมันถึงไม่มีตอนที่ผมเล่น100วันวะ หรือผมพลาดอะไรไป เอ๊ะ เอาเป็นว่าลองแวะไปดู100วันผมได้นะผมแต่ผมไม่ได้จับมานะ
วู้ฮู้ เอ๊ะ ดูดิ ตัวโคตรใหญ่
เอาล่ะตอนนี้ผมกำลังเดินทางหา End City เพราะว่า End City เนี่ยบางทีจะมีขุยของอาร์ซิอุสด้วยแล้วก็ของอะไรอย่างซึ่งก็ เหมาะกับการอัปเกรดตัวเองเลยล่ะ ก็อย่างที่เห็นแล้วผมใน End City เนี่ยทั้งของเพชรทั้งของเหล็กหรือว่าของ Enchant ได้เต็มหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ Elytra นั่นเองหลังจากเก็บ Elytra เสร็จเนี่ยผมก็มาไล่ฟาร์ม Shulker Box เพราะว่า Shulker Box เนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำ Master Ball เอาล่ะฟาร์มมาตั้งนานไปตามภารกิจจับเทพกันดีกว่า
เดี๋ยวเราประกอบด้วยเหรอ
ซึ่งในจุดที่ผมอยู่เนี่ยนั่นก็คือ Ancient City ซึ่งอยู่ข้างล่างเลยนั่นเองจุดที่มี Warden อะนะ ผมก็กลัวๆอยู่แหละมันมีทั้งมิราดอนทั้งเทเลปกรแล้วก็ตัวอื่นเนี่ย ก็มีโอกาสออกเยอะดิ น่ารักดีแต่มึงจะมาโดนกูตีทำไมเนี่ยโอ้โหถ้า Warden เกิดขึ้นมานะมึงต้องรับผิดชอบ เอาจริงไหมต่อให้ผมมี night vision ที่แม่งตลอดเวลาก็ตามอะแต่แบบแม่งก็ยังน่ากลัวอยู่ดีฮะ หลังจากนั้นผมก็ loot ไปมันกล่องสองกล่องนะผมจนกระทั่งมีเสียงนี้เกิดขึ้น
Orange Soul Protection 4
เอาจริงที่ผมลงมาข้างล่างเนี่ยผมกะจะมาหา Echo Shard นะผมเพราะ Echo Shard เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการทำกาชาโปเกมอนนั่นเอง ซึ่งก็บางทีเนี่ยอาจจะเจอของดีๆด้วยอย่างเช่นเนี่ยครับผม
Merge Island
พวกของเล่น Legendary เนี่ยก็ถือว่าคุ้มเลย
เดลตัน
แล้วก็แน่นอนนะผมเมลตันแม่งเกิดมาอีกแล้วให้ตายเถอะ และด้วยความเป็นที่เป็นเมลตันนะผมเมลตันเข้าบอลยากมากๆอันนี้ก็จะเป็น montage การเข้าบอลแล้วก็ออกบอลแบบอย่างง่ายดายของเมลตันนะฮะ
ไม่ แม่งแรงไปอีก
หลังจากผ่านเมลตันตัวเมื่อกี้ไปนะฮะเอาว่าเป็นความผิดพลาดผมเองผมได้เจอกับสถานที่แปลกๆซึ่งข้างในเนี่ยตอนแรกผมก็จะมีของดีๆ แต่ไม่มีเชี่ยเลยเลยสถานที่เก็บโคตรเท่ไม่มีเชี่ยเลยเลยโอเคช่างมันครับ ผม
Echo Shard สวย
เราเจอจะได้ Echo Shard
โอ้ กิราติน่ามันไม่เกิดอะดิมันไม่น่าจะเกิดได้
หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาในการขุดเพชร เปิดกล่องแล้วก็เดินทางไปสักพัก เอาจริงก็เดินวนรอบ Ancient City เลยนะฮะ ซึ่งก็เจอกันตามชื่อเลยครับผมแผนที่เก่าๆซึ่งโอแมปนี้เนี่ยจะนำทางเราไปยังถึงหอคอยของเรควาซ่า
โอ้ หืม
ซึ่งนั่นแหละฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
เอ๊ะ
ซึ่งเปอร์เซ็นต์การเกิดเทพใน Ancient City เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งมั่วซั่วมากมีโอกาสเกิดเป็นมาชาโดด้วยเนี่ยตอนเนี้ยแล้วผมแม่งโคตรวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะผมเดินไปขุดเพชรแป๊บเดียว
บาชาโด
ตัวน้องมันเล็กกันนะหา hitbox ไม่เจอ
นึกว่าได้
ซึ่งมาชาโดตัวนี้เนี่ยผมจะพยายามไม่พลาดเพราะผมอยากจับน้องตัวนี้อยู่แล้ว ที่ผมเคยบอกไปนะฮะว่าถ้า100วันนี้เนี่ยจับได้ไม่ครบเนี่ยก็อาจจะเอาเป็น mythic มาแทนซึ่งเอาจริงเนี่ยผมกำลังคิดว่าวันมันใกล้จะครบแล้วล่ะ ไม่น่าทัน
เจ้าเราตัวใหญ่มาก
เสียงผมมันจะแปลกๆไปหน่อยนะฮะสำหรับ EP ทั้ง3แล้วก็4แล้วก็5เพราะว่าผมทำภายในวันเดียวแล้วผมไม่สบายด้วยขออภัยฮะ
ไม่ได้ เออมึงก็รู้ตัวเสียงดังมองหน้ากูอีก
แล้วดูความติดยาของมันฮะก็เข้าใจเลยเป็นมาชาโดแต่เข้าบอลไปเหอะขอร้อง
เออสามเขาไม่ติด
หลังจากจับมาชาโดเสร็จเนี่ยเทราปากอสก็ดันเกิดขึ้นมาแต่ประเด็นคือ
โอเค แอบ อย่าบอกนะโมเดลไม่โหลดอ่ะ
เสียดายจัง
โอ้โมเดลไม่โหลดแต่ละประกอบ โมเดลไม่โหลดอ่ะ เอ้า
ควิกบอลมาสเตอร์มันกลับมาแล้ว
คุยบอลมาสเตอร์
หลังจากจับเทเลปากอสได้อย่างง่ายดายเนี่ย <laughs> งงๆอยู่เหมือนกันก็มาเก็บเวลกันต่อ
เอ้ย ชายนี่เลนกูล่า
อย่างที่เห็นเลยผมทั้งเมลตันทั้ง shiny แม่งเกิดพร้อมกัน
ชายนี่เลนก็ดี ไอ้ที่นี่ก็เมลตัน
เดี๋ยวก่อนแล้วกันเมลตันอยากได้ shiny อ่ะ
อ๋อชายนี่
ยังดีที่น้องตัวเนี้ยเข้าง่ายจริง เอาละไอ้เจ้าเมลตันรอบที่แล้วเผลอแรงไปหน่อยโทษที กูลืมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs>
เฮ้ย
ระหว่างที่ผมกำลังขุดเพชรอยู่เนี่ยก็มี shiny แกสลี่เกิดขึ้นหรือว่าเกงก้านั่นเองซึ่ง
เฮีย
ไม่พลาดแน่นอน
ไชนี่เหรอ ไชนี่เก่งก้า หืม ตื่นเลย
เสียงผมในคลิปอาจจะแบบเหมือนกับมีอะไรกินอยู่ใช่ครับผมน่าจะกำลังกินข้าวหรือกินเคฟไปนี่แหละ เอาละช่างเรื่องของกินแล้วมาดูแกสลี่ดีกว่าน่าจะเท่น่าดูเลยไม่ใช่มึงสิ เอาจริงก็เหมือนแกสลี่ทั่วไปแต่ว่ามันเปลี่ยนที่สีที่ไฟสินะโอเค งั้นป้าไปเก็บเวลดีกว่าแล้วใครที่มีเก่งก้าเนี่ยอย่าลืมเก็บ link cable ไว้ด้วยถ้าคุณเล่นโซโล่นะ
อุ้ยโมเดลสวยจัง
และนี่คือเรื่องที่ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วผมกลับมาก็ได้มีซุยคูนดันโผล่อยู่ข้างหน้าผมเฉยเลย ซึ่งประเด็นคือซุยคูนเนี่ยโอกาสออกประมาณ
50
0.1 ไม่ก็ 0.2 นี่แหละ
วิสคุณเท่จัดอ่ะ
มึงมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าไอหมา3ตัวนี้จับยากมากทั้งซุยคูนเอนเต้ไลโค
ที่เหรอ ตายมั้ง ไอซ์แฟงหายละ
แม่ ไอพวก3นี้นี่ ทำไมต้องเป็นพวกนาย3ตัวตลอดเลย
เฮ้ยไม่ติดแต่โมเดลสวยมาก
ซึ่งก็ต้องพูดเลยนะว่ามันกินบอลผมไปประมาณ 10-20 ลูกได้เลย ติดให้กูเหอะขอร้อง
ติด แม่ง3 ครั้งเราไม่เข้าบอลจริงๆว่ะ เออ
ประสานเสียงกันด้วยแฮะแม่สมกับเป็นเพื่อนคู่ใจจริงๆเอาล่ะมาดูร่างอีโวกันดีกว่า
ปะ
ซึ่งในวันที่ผมเล่นเนี่ยก็มีร่างเมกาด้วยเหมือนกันซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเมกาเก่งก้า
ไหน
shiny เนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนวะ
ทำไม่ยากทำไม่ยากทำไม่ยากอะไร
เอาละขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
จริงมันก็มีโอกาสออกอาร์เซอุสด้วยนะเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะยากมากผมว่าเราเปลี่ยนที่ดีกว่าเราไปจับพวกเอ็นตรงเอ็น
ซึ่งใน Ancient City เนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วผมมีหลายตัวมากที่ออกมาตรงนี้ แต่ว่าก็นะซุยคูนก็ 1.4 ออกมาแล้วอ่ะ แต่ช่างมันดีกว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขึ้นมาทำของจำเป็นก่อนดีกว่านั่นก็คือกาชา Legendary นั่นเอง จำเป็นต้องใช้ Netherite นะผมบอกเลยว่า Netherite เนี่ยใช้เปลืองๆเลย
โอเคมาเอาละได้เวลามา สุ่มกาชา 1 2 โอ้
ซึ่งก็ได้เป็นแซปดอสกับเซอร์เนียสมาซึ่งก็โอเคแหละไม่ต้องไปจับเซอร์เนียส ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แต่แซปดอสใหม่แล้วเอาละได้เวลาอัปเกรดตัวเองกันละ
พร้อม
โอเค
อุ้ย
ระหว่างที่ผมก็จะออกเดินทางเนี่ยก็ได้เจอกับ shiny กบเข้าจนได้
น้องกบ น้องกบ อุ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวพจมา เฮ้ย เฮ้ย มันติดยากยังอะ เฮ้ย
แล้วน้องพ่นน้ำซะแบบน่ารักเลย
โอ้ เออเดี๋ยวอะไรอย่างงี้ดิ กบใช่นี่
ไปเก็บเวลกันดีกว่า ไปดูกันว่าร่าง3น้องเนี่ยเป็นยังไง
กลายเป็นน่องไก่ไปมึงอะ เอ๊ะ สวมเพอร์ ไทรานิต้าไปเลยครับ มิส เอาละ มา ขี่เกียร์ดิจาสีดำ มาดิเชี่ยแม่งเท่ดีว่ะ เอาละ
บอกเลยว่าเท่โคตรเลยเกนดินจาสีดำ
สวยดิ
เอาละเรามาลองดูว่า Battle Bond ติดไหมใน mod นี้
เอาละเอาไป test หน่อยดีกว่า มา เอาสัก35แล้วกันเบาๆ ปั๊บแปลงร่างไหม
ซึ่งความจริงเนี่ยน้องอะแปลงร่าง Battle Bond ไปแล้ว แต่ประเด็นคือ mod นี้เนี่ย
ไม่เห็นแปลงร่างเลย
มันไม่โหลดอะ แล้วใครที่สงสัยว่า Battle Bond คืออะไรนั่นก็คือที่เป็นกบนินจาและเป็นดาวกระจายด้านหลังนะเท่ๆของแอชหรือว่าของซาโตชินั่นเอง โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน
อู้สโลโบกตัวใหญ่มาก
หลังจากนั้นผมก็พากบเดี๋ยวผมมาเก็บเวลอยากลองให้มันโชว์เท่ๆดูบ้างแต่กลายเป็นว่า ต้องให้ลูกพี่คาวดอนมาช่วยอีกอยู่แล้วเฮ้ยโอเคเก็บเวลไปก่อน
โอ้50
ไหนๆก็มี airtime แล้วใครไปดู100วันคลิปล่าสุดกับผมมาหรือยัง อยากให้เล่นแบบไหนต่อเนี่ยเม้นไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปทำต่อโอเคไป แม่กาวดอนนี่เสียงดีจริงๆ
เอาละ Legendary Shard 3อัน Moon Ball ที่จะเก่งกล้าได้ นี่ ได้
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ฟาร์มยิมเลเวล100เนี่ยไปยาวๆเลยประมาณ 7-8 รอบไปด้วยซ้ำเพื่อหา Legendary Shard แล้วก็เก็บเวลด้วยเอาล่ะได้เวลาสุ่มกาชาอีกรอบแล้วล่ะ
เอาละมาดูกันว่า 6 ตัวได้อะไรบ้างนะ มิว เรจิไอซ์ เรจิล็อก เรจิดาโก้ เร ไอรอนลีฟ โอเคเท่ากับไม่ต้องไปจับเรจิดาโก้เรจิเกียร์แล้วก็ไอรอนลีฟ
ถือว่าผลประกอบการเนี่ยไอ้พวกเลจิเนี่ยได้หมดทุกตัวเลยยกเว้นเลจิเลคิซึ่งก็ไม่สิเลจิสติลด้วย โอเคช่างมันในคลิปนี้เนี่ยผมกล่าวว่าจะไปจับตัวหนึ่งด้วยนั่นก็คือโฮโอนั่นเองโอเคออกเดินทางกันดีกว่า
Hi.
นี่ไง ไม่เข้า เอ้ยไม่เข้าไม่เข้าเป็นไร <gasps>
น้องตีติดคิแล้วก็แรงไปด้วยชิบหายเอ้ยหา tower ใหม่
ตึกตีขี้คิดอีก no no
Yes กว่าจะจับได้ให้ตายเถอะโอเคมาดูผลประกอบการกันดีกว่า
โอเค
หลังจากนั้นผมคิดว่าผมจะจับลูเกียซึ่งลูเกียเนี่ยจะไปต้องหาของที่มันอยู่ใต้น้ำพวกตาม structure ต่างๆนะผมมีโอกาสที่จะเจอกระดิ่ง แวะมาตรงที่เป็นหิมะด้วยเลยเผื่ออาร์ติคุโนเกิดหรืออาจจะมีโอกาสตัวอื่นเกิดด้วยก็ดี แต่ดันเจอสิ่งนี้เข้าครับ
จะจำได้ว่าโมเดลเรควาซ่ามันแปลกๆไม่ใช่เหรอ
ซึ่งระหว่างนั้นนะผมมีไคโอก้าเกิดด้วยแต่ประเด็นคือไคโอก้านะผมโมเดลไม่โหลดอยู่แล้ว
ไคโอก้าแต่ไคโอก้า ทำไมไม่มีโมเดลไคโอก้า
ช่างมันไปผมเรควาซ่า
เออ เจอเลกอซ่าจีแดงเว้ย hitbox อยู่ไหนเนี่ย hitbox อยู่ไหนเนี่ย
えええええ。
เดี๋ยว ตรงนี้ขออนุญาตแอคสักแป๊บนะผม เสียงมันน่าจะขึ้นมาในหัวนะฮะ Quick Ball Master มันกลับมาแล้ว เอาละเรโคซ่าได้ไปแล้วหนึ่งนับไปแล้วกันนะ <laughs> เอาละเราไปหากระดิ่งลูเกียดีกว่า
ช่วยตีหน่อยเฮ้ย
ซึ่งเอาจริงนะผมใช้เวลาในการหากระดิ่งลูเกียเนี่ยประมาณวันสองวันเลยนะผม แต่ว่าผมตัดไปแล้วกัน เพราะว่าในที่สุดก็เจอจนได้
เอ้ยนี่ไงโอเค นึกว่าจะต้องไปหาอีก Ice Hammer กับ Ice
หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านมาเตรียมตัวก่อนแล้วกัน
จากที่การเช็คแล้วเท่ากับว่าต้องหา condition อะไรหลายๆอย่าง เอาไปจากลูเกียดีกว่าปะ
การโจมตีครั้งหน้าของวีจะเป็นยังไง โปรดติดตามชมตอนต่อไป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 อาศัยเอ็กโคเอไปก่อนแล้วกัน เจอกันวันศุกร์นะครับทุกคน